โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนทุกๆคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้พบกับอเนนะครับ เกมเอ่อที่มีชื่อว่า Daisho นะครับ Daisho นี่เป็นเกมแนวประมาณเอ่อตีมอนตีคนตีอะไรอย่างเงี้ย ก็คือว่ามันประมาณนี้นะ เดี๋ยวมันมีเนื้อเรื่องด้วยอ่า เอานะครับเอ่อตัวละครเราเป็นผู้หญิงนะครับ จากชิมะนะครับ กินเวลาไม่น้อยเลยนะ หวังว่าข้าจะเบนจิโร่นะครับมาเรียกว่านายหญิงน้อยมีโจรบุกโจมตีโซเอ็นของเรานายท่านกำลังตกอยู่ในที่อันตราย เป็นนายหญิงน้อยนะครับ เราก็ต้องรีบไปนะครับ อ่าถูกบุกโจมตีได้มีดมาหนึ่งเล่ม อ่า อ่าเราก็ต้องไปตีโจรนะครับเก้าคน โอเค นี่คือผู้บุกรุกนะครับ จัดการให้เบิร์ด จัดการให้เบิร์ด ไปเลยไปเลย อะไรร่วงเก็บให้หมดนะครับ เนี่ย เฮ้ย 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 เฮ้ยเอาไม่ตีเราสักทีอะ จะบุกรุกยังไงวะเนี่ยเราคนเดียวยังเอาอยู่เลยเนี่ย เดินไปไม่ต้องรีบ เฮ้ย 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 มันใช้ท่าไม่ได้เหรอ ไม่เจ็บไม่คันเลยสักนิดเดียว เออ ข้าไม่มีเครื่องมือจะมาจัดการสิ่งกีดขวางตรงนี้ทำไงดีอะ อ่าข้าว่าขวานกับพลั่วน่าจะใช้ได้ อ่าโตต่อเพื่อเก็บแมปเขาให้อ่าได้มาสองชิ้นนะครับ อ่าทำลายเลยเข้าไปแจ๊บแจ๊บ เรียบร้อย ต้องจัดการโจรทั้งหมด นี่แหละนะที่บุกหมู่บ้านน่ะฆ่ามันให้หมดแล้วกัน ไป เอ๊ะ นี่อ่ะจัดการคนเดียวเลยค่อยเสียเฮ้ยนี่อ่ะเออไม่ใช่ โอเค ไปกันต่อไปกันต่อเลือดเรายังมีอยู่ด้านบนซ้ายนะครับหยุดอยู่แค่ตรงนั้นแหละ เจ้าเป็นใครกัน ใครส่งเจ้ามาที่นี่ ข้าว่าซามูไรที่จวนจะตายอยู่ในอีกไม่กี่กี่อึดใจน่ะอย่างเจ้าไม่ต้องถามอะไรมากมายหรอกนี่เป็นไง เออเก่งใช่ไหมมามึงมาเลยกลัวที่ไหนอะนะเป็นบอสเหรอ บอสทำได้แค่นี้เองเหรอฮะฮะนี่ลูกน้องเหรอบอสมึงยังตายเลยลูกน้องอย่างมึงนี่มัน <laughs> เราต้องไปหาวัสดุมาซ่อมแซมสะพานได้ ข้าว่าแค่ท่อนไม้กับก้อนหินน่าจะพอ <laughs> ได้เลยเดี๋ยวขออื้อ โอเคได้ยังวะสะพานเนี่ย ได้ละมั้งเออได้แล้ว กดคราฟ คราฟสะพานนะครับ โอ้โหเป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งมากผู้ชายยืนกันเราเดินเราเราเดินดื้อเนี่ยนะท่านพ่อ ไหนวะอ๋อนี่ไงท่านพ่อ ถึงนายท่านบุนากะจะไม่อยู่แต่ข้าคนนี้ก็จะตัดหัวเจ้าเองกับมือไอเศษเดนมนุษย์ต่ำช้าเอาแล้วมึงเอ้ยทะเลาะกับหัวหน้าโจรแกจนหงำเหงือกแล้วยังปากดีนะข้าจะกำจัดเจ้าทิ้งแล้วค่อยไปจัดการนายท่านของเจ้า เตรียมตัวตายซะเถอะ ยากอะไรเราก็แค่วิ่งไปเสริมครับครับ นี่เลยนะโจรโจรที่ว่ากัน เฮ้ยน้องมี skill อะ นี่เนี่ยมี skill เหรอฮะ เจอจิ้มโง่ๆไปไงนี่เนี่ยขอฟันโง่ๆแล้วจิ้มโง่ๆไอ้น้องเอ้ย เจ้าฝีมือดีนี่ สักวันเราอาจจะมีโอกาสได้ปะมือกัน ในสนามรบก็ได้ ใครจะไปรู้ แต่ตอนนี้ข้าไม่มีเวลามาเล่นสนุกกับเจ้านะ <laughs> กลัวหรือเปล่า กลัวแหละ ผมว่ากลัวแหละ หนีเฉยเลย แล้วพ่อเขาเป็นไงบ้าง <laughs> พ่อ พ่ออยู่ไหนอะ นั่งอยู่นี่ ลูกเอ๋ย โซเอ็นของเราจะต้องเฟื่องฟู ต่อจากนี้ข้าขอฝากความหวังไว้กับเจ้าและดูแลมันให้ดี ข้าดีใจที่ได้เห็นหน้าเจ้าก่อนที่ข้าจะไม่ไหว ท่านพ่อ ข้าสาบาน เจ้าโจรพวกนั้นจะต้องชดใช้อย่างสาสม แอะ เอ้า ท่านพ่อไปแล้ว ข้าเชื่อว่าพรุ่งนี้ต้องดีกว่ากว่าเดิมนะครับนายหญิงน้อย แต่ตอนนี้เราต้องดับไฟและนำร่างนายท่านไปฝังเสียก่อน โอเค อ่า ปฐมบท Daisho ครับ Survival of a Samurai นะครับ นี่นะครับก็ก็ต้องลาไปก่อนนะครับกับเกม Daisho นะครับ ก็ไม่ไม่แน่ใจนะครับว่าอ่านถูกหรือเปล่า แต่น่าจะเป็น Daisho นั่นแหละ โอเคครับ ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกันเลยนะครับเอ่อแล้วก็ช่องแดงนะครับสามารถไปกดซับได้นะครับ ที่หน้าโปรไฟล์ในช่องดำได้เลยนะครับ ที่ผมโพสต์นี่แหละ โอเคนะครับ แล้วก็ เอ่อ ผมจะลงคลิปนะครับ วัน ทุกวันนะครับ เป็นเอ่อ <coughs> ช่วงเวลาลงคลิปตั้งแต่สองทุ่ม ถึงสามทุ่มขึ้นไปนะครับ ถ้าเลยเวลานั้นคือผมไม่ลงแล้วนะครับ <laughs> โอเคนะครับ วันนี้ก็ยังไงก็ไม่มีอะไรแล้ว ยังไงก็ อยากให้ทุกคนนะครับ มีความสุขนะครับ สุขภาพแข็งแรงเหมือนเดิมนะครับ ให้พรทุกครั้งนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ Goodbye นะครับเพื่อนๆผม เพื่อนๆ Goodbye นะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ